เขาว่าก็คือเออว่าสั่งสอนถ้าด่าก็คือ เพราะมันชอบเวลาแม่สอนนะนะมันชอบว่าแม่เนี่ยชอบด่า
แม่ต้มน้ำซุปนี่คือต้มนานไหมแม่
โอ้ยจะไปยากอะไรเนาะคานอไง
กลัวมากเลยอ่ะเพราะว่าแบบนัดแม่ไว้บ่ายสี่แล้วตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ววะ
ห้าโมงครึ่งจะหกโมงแล้วค่ะ
วันนี้กะว่าจะมาเรียนทำกับข้าวกับนางจะได้พี่จะรอดไหมอะ
ผงวุ้นผงวุ้นนี่มันผงฟูครับ
อ๋อ พี่จะรอดไหมอะ
พี่จะรอดไหมอะ
แม่ แม่สวัสดีค่ะ แม่ทำอะไรอยู่อ่ะแม่
เราตังโอมาให้แม่ในตู้เย็นรู้ไหมเนี่ยแบบนี้รู้ไหมเนี่ย
ไหนตังโอเหรอ
ไหนเนี่ยแบบนี้รู้ไหม
อันไหนแบบนี้อันไหนเอามาเป็นแบบอย่างก่อน
ทำเป็นตัวอย่าง
เอามาเป็นต้นอย่างก่อน ทำไม ไม่อยากถามนี่ ก็ไม่ไม่รู้ว่าตั้งโอมันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ
ไหนสิ
แม่ใช้เมาส์ตัดโอแต่ก็ต้องเมาเอง
กูไม่อยากด่าออกสื่อ
ด่าเลยครับแม่
นะ
แม่จับได้เต็มที่เลยค่ะ
แม่พูดเลยไม่เป็นไร
แม่ด่าเลยครับ
ขอแบบเมื่อกี้
แม่แม่ผมผมขอให้แม่พูดพูดเรื่องมาสายหน่อยครับแม่
นี่ไง
บอกว่าจะมาตั้งแต่สี่โมงจะมาเตรียมอาหารจะหกโมงอยู่ละ
โอ้ยติดงานอยู่
เขาไม่เรียกมาทำอย่างนี้เขาเรียกมาดู
ดีนะไม่เลยมาเรียกมาแดก แม่แล้วถ้าเกิดใส่ชุดนี้มาทำกับข้าวได้ปะ
ไม่ได้บ้าเหรอ แม่ครัวเขาจะแต่งตัวแบบนี้เหรอขอถาม
ชุดนี้ทำกับข้าวได้ปะได
ได้
น่าว่าจะมาเดินดูมากกว่า
ก็คือคอนเซ็ปต์ตอนแรกก็คือจะมาเรียนให้แม่สอน
มาเรียนตอนนี้ก็เลยเป็นการว่า
มาดู
มาดู
มารอกิน
แม่ด่าละหนึ่ง
แหมมาทำกับข้าวเดี๋ยวยังก็มาเดินแบบ
เวลาแม่ทำกับข้าวนะแม่จะบอกเลยนะว่าแม่เขาจะต้องแบบน้ำปลาต้องแบบยี่ห้อนี้เอ่ออันนี้คือน้ำมันหอยเคยเห็นไหมต้องกินยี่ห้อนี้เท่านั้นเพราะมันจะมีความเข้มข้นกว่า
อืม อ๋อ
อ่าใส่ไปแล้วก็คือไม่ต้องแทบจะไม่ต้องใส่อะไรเลยใส่แค่น้ำมันหอย
อืม
อืม
อันนี้คือแม่รู้ตัวมาก่อนไหมคะว่าจะต้องมีการมาถ่ายวันนี้แม่แต่งหน้าฉ่ำมากเลยค่ะ
ไม่ได้แต่งอะไรทาปากเฉย
อุ้ยทาปากเฉยๆสวยเลย
ก็เหมือนพี่ไงพี่ก็ไม่ได้แต่งหน้านะขยี้ตาแล้วก็ออกมาเลยดูความข้นของน้ำซุปแล้วก็หมูเห็นปะแม่เป็นหมูผสมอะไรบ้างมีพริกไทย
อืม
รากผักชีพริกไทยกระเทียม
ดูจากท่าค้ำเอวนี่คือรู้เลยว่าเป็นคนด่าเก่งมาก
สรุปนะแม่ทำถ้าน้องตอนน้ำซุปแม่ต้มน้ำซุปนี่คือต้มนานไหมแม่กว่าจะได้น้ำซุปนี้มา
โอ้ยจะไปยากอะไรเนาะคานอไง
ไม่ได้แม่แม่ต้องบอกว่าแม่เคี่ยวกระดูกหมูสิแม่
ไม่ไม่เราอย่าไปโกหกสิเราต้องเอาความจริง
เออ
อ๋อถ้าเกิดว่ามันยังไม่ข้นพอแม่ก็เติมแบบว่าพวกนี้เหรอ
เป็นนิดเดียวพอแล้วก็
เธอจะไปนิดเดียวก็คือประมาณสามช้อนครึ่ง
ต่อไปเมนูอะไรคะแม่อันนี้
จะลวกหอยแครง
อ่า
เนี่ยเห็นไหมล้างหอยน่ะถ้าต้องล้างหอยให้สะอาดเห็นไหม
อ่าถูกต้องเราเป็นผู้หญิงเราต้องล้างหอยให้สะอาด
เนี่ยเห็นไหมต้องมีการฟอกหอยด้วยด้วยแปรงสีฟันเห็นไหม อ่าแม่แปดปิดแต่แต่กล้องละ
เออ
เอา
หนึ่ง
อืม
อ่า มาแม่ไม่ได้กินหรอกมีตัง
อันนี้หนูหั่นใช่ไหม
พอพอ
อืมหอมมากเลยอะหมูยออะ
สั่งมาจากอุบลนะคะ
โอ้หมูยออุบล
แม่จะมีความแบบใส่ใจเรื่องของวัตถุดิบเป็นพิเศษมากๆไม่เคยเข้ากับแม่เลยนะคะแม่จะสอนให้ว่าอาหารอ่ะจะต้องมีความพิถีพิถันมากแม่ถึงไม่ยอมให้เราทำกับข้าวเลยเพราะว่านางจะแบบทุกอย่างของแม่เขาจะ detail กับทุกสิ่งทุกอย่างมากอ่ะแม่นี่คืออะไรกะเพราไม่มีมะกรูดด้วยหรอ
เออ
ใส่มะกรูด
กะเพราแม่ใส่มะกรูดด้วยนะ
อืมโอ
ให้มันหอม้ไง
อ่ะมาเชฟเมย์มาแล้วค่ะ
การที่เราจะทำผัดกะเพราให้ดีนะคะเราต้องเริ่มต้นจากการใช้วัตถุดิบที่ชั้นเลิศไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะคะน้ำมันก็ต้องเป็นน้ำมันรำข้าวและเราก็จะต้องมีการตำพริกกระเทียมนะคะเด็ดใบมะกรูดลงไป
กระเทียมนะ โอ้
อายไหม
อ้าวใช่ไหม
อายหลายขั้นตอน
ดีไหม มันจะไปยากอะไรก็แค่คน
ก็แค่เติมกะเพราลงไป
ๆดูกะเพราคือไม่มีห่วงกระใบเลยเห็นปะอ๋อ ก็คือไม่ให้ทำแล้วหนึ่ง ถ้าน้อยเชื่อว่า
เครื่องห่อ
คนที่ดูอยู่เครื่องฮองง
งง
เหี่ยง
อ๋อต้องใส่น้ำเชื่อมด้วยเหรอ
ใส่น้ำเชื่อมอร่อยกว่า เอาเขา
ดีท็อกมะนาวเข้าได้นะคะ
แล้วไหนสีตังไม่ยังไม่เห็นสวยเลยสีตัง
สวยมากตอนนี้แม่สีตังเข้าละนินทาแม่สีตังแล้วหนึ่ง
อย่างนี้ไม่เรียกว่านินทาถามถึง
ถามถึงเนาะ
ถ้านินทาต้องบอกแม่นี่มันเหี้ยนี่เนี่ย นี่แหละคือนินทา
จะน่าดูไว้นะอย่างนี้นินทานะ
เออ
และเขาว่าก็คือเออว่าสั่งสอนถ้าด่าก็คือไอ้สัตว์เพราะมันชอบเวลาแม่สอนนะนะมันชอบว่าแม่เนี่ยชอบด่าอย่าทำนี้อย่างนี้นะเมย์มันไม่ดีนี่อันนี้เขาเรียกสอนมึงนี่เหี้ยอย่างเงี้ยเออ
อันนี้ด่าหรือสอน
มา
ด่าเออเอาตรงนะแม่นะแม่ไม่เคยด่าใครนะนอกจากลูก แล้วก็ลูกก็มีไอ้เมย์โดนด่าที่หนูโดนด่าคนเดียว
พี่ควรภูมิใจนะเนี่ย
ใช่
เออ
ว้าว
ลงมาข้าวไปเลย
ไป
แม่บอกลาคุณผู้ชมบอกเน็ตไอดอลหน่อย
เออแบบเน็ตไอดอล
เออเน็ตไอดอลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแม่พูดเลย
วันนี้ก็ทำกับข้าวกับเมญ่าสอนให้ทำกับข้าวแล้วก็โดนด่าไปพักนึงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กด subscribe ด้วยอย่าลืมกด
เออ
กด subscribe ด้วยค่ะ
เออ
วิถีเน็ตไอดอลนะคะ
นี่ถีเน็ตไอดอลนะ